สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าเทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ เป้าหมายต่อไปที่ทุกคนอยากทราบก็คือปีใหม่นี้จะยังมีอากาศหนาวเย็นอยู่หรือเปล่านะคะ เราจะไปดูคำตอบจากแผนที่อากาศกันค่ะ เริ่มจากวันนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ก็ยังคงมีสภาพอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานของไทยนะคะ ช่วงนี้จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกระดับบน ซึ่งเป็นกระแสลมเย็นนะคะ เคลื่อนผ่านเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือค่ะประกอบกับวันนี้ก็ยังมีมวลอากาศเย็นค่อนข้างมากด้วยนะคะแผ่ปกคลุมลงมาที่บริเวณประเทศไทยตอนบนสำหรับพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ตอนบนระยะนี้ก็ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นนะคะรวมทั้งให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากช่วงนี้มีลักษณะอากาศแห้งแล้วก็มีกระแสลมแรงค่ะในส่วนของภาคใต้นะคะวันนี้กระแสลมมรสุมตอนออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาก็มีลักษณะกระแสลมนั้นแผ่วเบาลงไปนะคะส่งผลให้ฝนก็จะเบาบางลงไปด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงตั้งแต่วันพฤหัสที่ 29 นะคะไปจนถึงวันที่ 1 มกราคมนี้ค่ะมวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งนะคะจะแผ่ลงมาปกคลุมทำให้ช่วงปีใหม่นี้ค่ะก็จะมีลักษณะอากาศที่หนาวเย็นลงมาอีกประมาณ 1-3 องศานะคะและช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศรวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในระยะ 7 วันข้างหน้านี้กันต่อค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนบนของภาค สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมินั้นจะลดลงอีก 2-4 องศาในช่วงประมาณวันที่ 31 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคมจึงควรดูแลสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลงสำหรับพื้นที่ซึ่งมีหมอกในตอนเช้าก็ควรระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเช่นโรคราน้ำค้างในองุ่นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศาเซลเซียส ในช่วงระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคมนี้อุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาอากาศที่เย็นและแห้งจะทำให้การระเหยของน้ำบริเวณผิวดินมีมากเกษตรกรควรคลุมดินบริเวณแปลงปลูกพืชและโคนต้นพืชรวมทั้งควรให้น้ำเพิ่มเติมแก่พืชตามความเหมาะสมภาคกลางอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้าในช่วงวันที่ 30 ธันวาคมถึง 1 มกราคมนี้อุณหภูมิจะลดลงมาได้อีก 1-3 องศาควรดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เย็นลง นอกจากนี้เกษตรกรควรระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเช่นโรคราน้ำค้างในข้าวโพด โรคราแป้งในพืชตระกูลแตง ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าในช่วงวันที่ 30 ธันวาคมถึง 1 มกราคมนี้อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศา เกษตรกรควรระวังการระบาดของศัตรูพืชจำพวกปากดูดเช่นเพลี้ยและไรต่างๆ นอกจากนี้เกษตรกรที่อยู่นอกเขตชลประทานควรวางแผนการใช้น้ำที่กักเก็บไว้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ภาคใต้อากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนอง 10-20% ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรในตอนล่างของภาคนั้นให้ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนโดยเฉพาะหนอนด้วงหนวดยาวในทุเรียนค่ะเกษตรกรที่ถูกน้ำท่วมขังในช่วงที่ผ่านมาควรรีบฟื้นฟูสภาพสวนและแหล่งน้ำให้กลับมาใช้ได้ดีดังเดิมตามปกติด้วยค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อน 2 ทุ่มสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ